ไม่เป็นไรหนูมีตี้กับหมอแล้วโอ้ยทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่จะได้ข้างไงพี่
สุกร์เสาร์เงี้ยพี่คนเยอะ
โปเตโต้อะไร
แต่ได้ไม่คูณเนาะถ้าคูณนี่เยอะกว่านี้อีกนะเนี่ย
คูณเหรียญนะนะพี่เออยู่ไหนพี่เออยู่ไหน
พี่
ว่าผม buff ให้ก่อน
โอเคโอเควิ่ง
ไล่ buff ก่อนเดี๋ยวลืมกัน ขาดใครอีกพี่หนึ่งได้แล้ว พี่พี่โบ๊ทอยู่ไหนคะพี่โบ๊ท
นี่นี่อยู่นี่เดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวเนี้ย
เข้ามายัง
เนี่ยวิ่งอยู่
โอเคโอเค
เข้ามาแล้วเนี่ย ขอรับโม่ด้วยนะ เก็บไปเถอะโอ้ยเฮ้ยแต่มันสนุกงี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปซื้อน้ำมาอีกสิบวันก็ได้วะมากดอีกสักสิบวันก็ได้
ผมขอกดยาก่อนนะ ทุกคน
ต้องช็อกแล้วล่ะทั้งนั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยตอนตอนนี้ลูกแก้วเท่าไหร่ตอนนี้ลูกแก้วอ่ะไอไอลูกแก้วนั่นน่ะ
สิบห้าบาท
นะ หรอเฮ้ยถูกจังเออเดี๋ยวไปไปซื้อมาทำสิบดีกว่าว่ะสิบห้าบาทเย่แน่นะกูรับกูรับสิบห้าบาทเดี๋ยวเขามา
นินจาอยู่ไหนเอ
ฮะ
คู่รักอยู่ไหน
สิบห้าบาท
นินจาแอบไปแล้ว
ปึ้ง
เอามาตี้นี่
เรียกลืมส่งดอก
ส่งดอกด้วยนะครับ
ทำไมหรอชวนตี้ได้หรอ
ได้ ไม่ไปได้วะ
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย่ทรงผมเท่อะอันนี้ไม่อันนี้อันนี้เป็นทรงผมของเสื้อมาอะไรปะ
ใช่ของเสื้อมัน
เฮ้ยสวยอะเออเดี๋ยวผมซื้อคุมนี้มาใส่ดีกว่าว่ะชอบอะ เออต้องอยากได้ทรงนี้แหละแต่ว่า
ขายต่อ
ไม่ค่อยเท่
ขายต่อกูซื้อมาเจ็ดสิบกูขายมึงร้อยหนึ่งขายต่อ
เอาส้นตีนกูก่อนไหมเดี๋ยวก่อน
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ไปเลย เดี๋ยวให้หนึ่งการ
ขอโทษลืมตัว เฮ้ยเร็วๆคนเฮ้ยเริ่มมันมากันแล้ว เอาปั้นก่อนเอาปั้นแรกก่อน
เอ
เออเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยปั้นเราจะแตกไปเว้ยเฮ้ยแตกไปปั้นเราแตกไป เอาละไป จะไปจะไปดีไหมหรือว่าจะยังไงดีรอแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร่งแดง
ผมยัง
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึง
มาแล้วมาแล้ว
ผมยังไม่พร้อมเลยว่ะ
คุมผีมาแต่ไกลแล้วนะ
เอ้ผมขาดอะไรวะ
เฮ้ยมันมากันแล้วทุกคน
บัฟไปแล้วนะพี่
แปลกว่ะ
ผมยิงแล้วนะ
ไม่นุไม่
เก้าเก้าอ่ะ
พิษละพิษละพิษละ
โบ๊ททำไมรีบตายจังอะโบ๊ท
มึงกูจะรอดไหมมึงดูกี่ตัวน่ะฮะ วุฒแนวสละชีพไว้สายสละชีพ
ไปไปไป
ลงรอบนี้ไม่มีความพร้อม
เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อกดผิดนี่
โอ้ยปรสิตว่ะ
ขาดอะไรวะอ๋อขาดป้าย ว่าแล้วขาดอะไร
มา
เปิดจีด้วย
เอาใครเอาใครเอาใคร
อ่า
เอาเอาแล้วแล้วกัน
ผมยิงเคเจ็ด
แล้ว
แล้ล่วงแล้วแล้ล่วง
เอ้าเอ้าเอ้า เอาเลยพิษละ
เด็กลาวเด็กลาวเด็กลาว
จะโดนบอกนะ
แป๊บนึงนะพี่โหผมไม่พร้อมเลยว่ะ
เอา ล่วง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 แล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตายแล้วสบายมากไม่เป็นไร
ใจเย็นใจเย็น
จบแล้ว
ค่อยๆกด
ดีพวกเราทำดีแล้วทำดีทำดีทำดีมาก ทำดีมาก
เป็นเพราะ
มาแล้วอุ้ยอะไรแดง
อุ้
โอ้ยอีกคนจักรแลมันกด
หนึ่ง
กดนั่นเลยอ่ะ
ห้าล้านเลยว่ะ
ใช่เหรอยัดหน้าเลยเหรอ
มันก็ลงทุนดีเนาะ
กดยัดหน้าเลยว่ะ
ร่วงเหมือนกันว่ะ
อุ้ยเย่กูตายต่อหน้าเลยมึง
เด็กแล้วเด็กแล้วพี่
กดเซตเวลหรือเปล่าโบ๊ทไม่อ่อนจัง
เอาล่วง
อ้าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กดหน้า
เด็กแล้วเด็กแล้วเอ้ยแล้วแล้ว
ไอ้อีนี่ดูถูกกูกูมาพิษเว้ยใส่พิษแล้วใส่ซอย
เซ็ตหยอกกันเองก็ละ
เป็นไงหมอหมอกดเปิดตีด้วยนะ
เออ
อ่าล่วง
เด็กแล้วเด็กแล้วเด็กแล้ว
อืม
อืมล่วงเขาไม่ได้กดยาปะเนี่ย
เออเขาไม่ได้กดยาวปะวะ
นี่เราอุ้ยเรามาดูถูกเขาเลย
อุ้ยผมยิงหมื่นสามอ่ะ
ไม่หรอกเขาโดนโดนล็อกเลยทำอะไรไม่ค่อยได้
อืม
แถวไปเลยพี่แถวไปเลย
โอ้อุตส่าห์
อ้าวพิษคู่
โอ้
ผมว่าผมต้องปั้น
พี่หนึ่ง
ปั้นหมัดอีกตัวแล้วว่ะหมัดมาขับอีกสักตัวนึง
โอ้โหเกือบตาย
เนี่ยเดี๋ยวมาเอาเวล
ถ้าอยู่ในวง
เวลสองผมไม่ใส่พี่หมายหมัดอ่ะ
ตายแน่
ผมซื้อพี่โตมา
ไม่
เดี๋ยวผม
ไม่กดยาตรงไหนตีมือสี่กูจะบ้าตายโอ้
โอ้ยมันเป็นอย่างนั้นแล้ว
โอ้ยเขาข้างวะเนี่ย
น่าจะใช่แบบตีมือ
โอ้โห
สี่ใกล้จะหมดแล้วแม่
เด็กแล้วเด็กแล้วไม่เข้าแล้วว่ะเอออย่างนี้สิเข้าแล้ว
ร่วง
กำจัดก็เข้าอยู่นะเนี่ย
โอ้โห ไม่น่ากดเลย
ไม่หมอหมอไม่หมอมันตายยากตายเย็นจังเลยนะมา
โอ้จบแล้ว
เออ
โบ๊ทจะบอกนะตีหมอไม่ตาย
ไม่น่ากดยาเลย
ตายสิกูตีมันหมอมันตายกูดีใจมากเลยเนี่ย
พี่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 
ไปเล่น
กดกดกดทิปไปเหรอ
เดี๋ยว
หืม
กดทิปไปเหรอพี่เบิร์ด
อืมกดป่ะแชมป์กดป่ะ
กำจัดผม เหลื
กดดิพี่เต็มสูบอ่ะก็นึกว่าเขาจะกดกันมาพี่แหลก็ผมมาอยากกดอยู่แล้วเพราะว่า
เขาอาจจะกดอยู่แหละ แต่ว่า
เขากดเขากด
มันเดินไม่ได้
เขาตีหมื่นสี่
ทำอะไรไม่ได้ไงโดนยิงดอกนึงหกพันเจ็ดพันไงก็ร่วง
ใช่
แล้วอัพยาไม่ทัน
ก็ดู damage เราดิยืนยิงกันข้างหลังอ่ะหกพันเจ็ดพันหมื่นหนึ่ง
อนุสามคนเลยนะ
กำจัดเหลือสามนาทีนะสมาชิก
กดกำจัดเหมือนเดิมเลยพี่แล้วค่อยไปล้าง
อย่า เอ อกดกำจัดเอากดกำจัด
ใช่ ถ้าอย่างเงี้ยอย่าไปกดเลยเสียดาย
อ๋อ
จะได้
รู้แล้ว ลืมอะไร ลืมกดกำจัดนี่เองอ้าว
กดกำจัดอย่าลืมกดหญ้าด้วยนะ
ไม่ใช่ลืมลืมกดกำจัดเลยอ่ะเสียดายจังใช่ไหมหรอกโอ้โหข้างในเต็มเลย
ค้างอะไรวะเนี่ยเฮ้ยผมค้างว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยล่วงเลยว่ะค้างอะไรวะเนี่ยเฮ้ยปั๊มเลือดไม่ขึ้นเลยนะ
มึงอยู่ไหน
กูวิ่งไปประตูเขาอะค้างเฉย
ถ้าจะตีแรงขนาดนี้นะ
ตีแรงนะยิงแรง
โอ้ หมื่นเจ็ด
บอกแล้วใครบอกไม่กดยาถามจริง
เอาเรื่อง
เฮ้ยแกแล้วแชมป์
เคเคพี่ผมเอาหมอแก้ผมละ
โดนป่ะโดน
มาละเด็กเด็กลาวมาละ
ผมยืนชนให้
ไหนวะเด็กลาวเด็กลาว
ไม่ต้องแก้พิษก็ได้นะ
ไปละ
ยังไม่ทันพิษก็ตายเลย
ยิงเด็กลาวอยู่
โนโฮเราก็ยัง number one อยู่นะตอนนี้
<laughs> number one
อ๋อไอแบงก์ก็เหรอ
เฮ้ยมันขายไปแล้ว
ไอวีไอวี
เจ้าใหม่เจ้าใหม่เจ้าใหม่
ไอวี เคนะ
เออ
เจ้าใหม่เหรอ
ตามใหม่
มันบอกมันขายไปแล้ว
เออโอ้ข้างในเดี๋ยวก่อน
สรุป Heng ได้มังกรไม่จริงเหรอจากไอ้ไม้อ่ะ
โทษโทษ
แก้ละ
แก้แล้วพี่อ่ะโอเคพี่แก้แล้ว
Heng ได้มังกรมาแล้วเหรอ
ได้มาแล้วพี่
กูจะแก้ที่หนึ่ง
จาก ไม้อะนะ
ให้หมอให้หมอใส่อยู่นะ
บอกแล้วเดี๋ยวมันก็ขาย
ใช่ ผมก็บอกแกแหละผมพร้อมจบนี้เลย แกตอนแรกแกก็ตื้อแหละว่า ขอเท่านี้เท่านี้ ผมก็เลยบอกว่าพี่ลองขายก่อนก็ได้เผื่อได้ราคาดีกว่าที่ผมเสนอ
โอ้โห
หมื่นสาม
อ่าล่วง
เฮ้ยโอ้โหไปรวมไปรวมผิดตัวจะรวมนิน
อ่ะหมดโอ้เฮือแทงหมอทีเดียวเฮ้ยโอ้ยเขายิงผมแปดพันนะเนี่ย
เดี๋ยวติดเอาเสร็จเฮ้ย
เฮ้ยติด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 
ดึงมาสวย
แน่
ติด
อย่างเงี้ยล่วงอย่างเงี้ยล่วงต่อไป
ชี้เดี๋ยวพ่อไปอาบให้ลูก
อ่ะล่วง
โอ้โหไอเริ่มข้างใน มันมาตีมันตี บี เอ็น เค
ล็อกไว้
ล็อกไว้พี่หนึ่ง
อยู่ไหนวะนะ
เขาเล่นข้างอยู่ป่ะ
ข้างในเต็มเลยข้างในข้างในเต็มเลย
โอเคไปโอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาออกมาแล้ว
นั่นหลังแอนไปเลย
มันมันยิงแรงจังวะ
เออแรงจริงพี่พี่โอ้ยปรสิตแล้ว
อุ้ย
ใจเย็นอย่ายิงหมอผมอ่ะล่วง
โบ๊ทมึงตายแน่มึงตายแน่เขาไปเกิดข้างใน
จะเหลือไหมเนี่ย
พี่บอสไม่เล่นในบ้านเลยเหรอ
ยังรอดยังรอดยังรอดอยู่โอ้ย
โบ๊ทกูมาช่วยแล้วจักรแล้ยิงแล้วโบ๊ทเอาหมอ
มึงจะรอดไปเนี่ย
ไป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 
มึงจะรอดไปเนี่ยรอดยังรอดยังรอด
ไปข้างในไปไปไป
อัดอัดในบ้านเลย
อ่ะ
เดี๋ยว
ทนได้เว้ย
หมอก่อน
เย้กูทนได้ว่ะ
อุ้ยหมอยืนเฉยๆยังตีไม่ตาย
โอ้โห
เฮ้ยในบ้านหน่อย
ไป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 
สละชีพไปละ
โอ้โหคนละเจ็ด
ไปละอืม
โดน
อ่าและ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 
เหลือเหรอ
โดนบอกนะโดนบอกนะ
แกแล้วพี่หนึ่ง
เอาใครอยู่อ่ะพี่
เดี๋ยว
เอาแก้
ไปสมทบก่อน
เอาแล้วแล้วแล้ว
และและและ
เยเราตามไปสมทบกันเถอะ
วิ่งไปโย
พี่แหละ
อ่าสวยพี่โบ๊ทเจ็ดพัน
สวยผมยิงเด็กลาวอยู่นะเอาเอา
และและกู
และและ
กูจะ
กูตีแล้วอยู่เนี่ยเออกูตีแล้วอยู่เฮ้ย
เอากูแก้กูแก้
เออเกือบ
สวยพี่
เด็กลาวเด็กลาวเด็กลาว
เจ็ด
เอาแก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
เอ้ย
อ่ะแก้แล้วพี่
แกแล้วเคเจ็ดก็ได้
โอเคโอเคโอเคเคเจ็ดก่อนพี่มันคอยพิษอยู่ข้างหลังพี่เจมันคอยพิษอยู่ไง
เด็กลาวเด็กลาวบุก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 
ล่วง
เลยบุกไปเลยเออนั่นแหละเอาให้เละเลย
ไม่รู้ใครเละว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพวก
เดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวพวกตึงๆเข้ามานะเราจะเละนะ
ไม่เป็นไรเราก็สู้เราก็สู้ต่อไปเย่เย่ทำเป็นเล่นไปมึงอ๋อของโหดด้วยกูเห็นเขาส่องส่องเขาอยู่
ก็วันนั้นนะวันนั้น
เกิดหน้าบ้านพี่เกิดหน้าบ้าน
โอ้ยเกิดน้ำบ้านอีกแล้วกูวิ่งหมออีกแล้วเฮ้ยมาเข้ามาแล้ว
มาแล้ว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 
เดี๋ยวกูว่ามันยังไม่ใช่
โอ้วิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
หนึ่งล็อกไว้หนึ่งล็อกไว้
ยืนวงโอ้หมื่นสองตายอย่างงี้กู
ขาวงป่ะขาวงยังขาวงยัง
เขาอยู่วงยิงผมหมื่นหกอ่ะ
ไม่ได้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 
ใครใครโดนไปหมื่นเก้าใครโดนไปหมื่นเก้า
และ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 
โคตรโหด
โอ้โอ้พี่
เอาเอาและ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 
เขาลุมเขาลุมหมอผม
แปดพันผมค้างแล้วผมค้างแล้ว
เขามาน้อยเราก็ต้องเล่นอย่างนี้
สวยพี่เด็กแล้วเด็กแล้ว เฮ้ยบอกผมยืนฮิวข้างเลยอะสวยพี่โคตรห้าวเรา
เดี๋ยวแก้ให้หนึ่งแป๊บ
โอเคสวยพี่ เค เจ็ด
ไอ้ที่กดไม่ติดว่ะ ติดแล้ว
หนึ่งอยู่ไหนวะเดี๋ยว
ตาย
ตาย
ตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
สวยสวยพี่
โอ้โห
ใครเอาใคร
โอ้โห
เด็กแล้วเด็กผลจากแล้พี่
เอาแล้วแล้วผมยิงแล้วอยู่ เออเฮ้ยโดนเท่าไหร่วะน่ะ
ใส่ต้องบวก
ไว้พี่ผิดไว้
ผมตาย
สวยพี่
เด็กลาวยืนยิงในวงจ้ะ
อ๋อเด็ก
ตายเลย
เออนั่นแหละ
ตาหน้าวงอย่างเงี้ยแหละพี่ <laughs> เราอะ ธรรมดา
โอ้มาเยอะ
อยู่นะ มาแล้วอยู่อยู่ข้างในแล้ว
โอ้โห
ไม่ไหว
โอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ถอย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 พี่พี่บูแก้แล้วพี่บูแก้แล้วแก้แล้วเราแก้
ยาไม่ถึงซ่าไม่ได้เลยว่ะ
ไปมาเลยมาเลย
เอามาเลยละ
ในบ้าน
พี่บู
เอาได้อะ
โอเค
นั่นในวงไม่ไหว วิ่งหมอแป๊บนึง
พี่เฟอร์
เอาตีปั้นให้อยู่
อยู่ไหนกันนะ
ใครอยู่อ่ะพี่เด็กลาวนะ
เอาเด็กลาวเด็กลาว
อุ้ย
ทำอะไรวะเนี่ยโอ้เด็กลาวเด็กลาว
เด็กลาวเด็กลาวพี่เด็กลาวไอ้ยิง
รับนินให้
เฮ้ยกูเอ๋ออะไรวะเนี่ย
เออผมก็เอ๋อพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าเคเจ็ดดีกว่า
เคเจ็ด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 
ไม่ได้ว่ะ
หนึ่งล็อกไว้หนึ่งล็อกไว้
เคเจ็ดเคเจ็ดเคเจ็ดเอาล่วงแล้วเคเจ็ดล่วงแล้วเด็กลาวเด็กลาว
ตรงเนี้ย
กูบางเกินว่ะ
โบ๊ทมึงจิ้มหรือสกิดอ่ะเจ็ดอ่ะ
โอ้ เอฟ หนึ่งผมไม่ไม่ตีแกอ่ะแล้ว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 แตกแล้วหมื่นสี่
ยิ้ม ก็ช่างสังเกตนะ
เด็กลาวเนี่ยเด็กลาวพี่
พันห้า
หมอ
แปดพัน
หมอไปขบวนเลยหมอไปขบวนการเลย
หมอผมยืนฮิวโคตรสบายเลยอ่ะ
ล่วงล่วงล่วง
บัฟนุ้ยหน่อยบัฟนุ้ยหน่อย
อ่าได้ได้ได้พี่
แล้วอยู่ข้างในหนึ่งไปล็อกเลยหนึ่งแล้วอยู่ข้างใน
บัฟม่วงให้เลยเดี๋ยวบัฟสามสาม
หนึ่งล็อกไว้หนึ่งล็อกไว้หนึ่งล็อกไว้
เฮ้ยเฮ้ยเขา ไอเฮงไอเฮงรับหน่อย
มามาไหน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 มามา
นี่
หุ้ยแม่งยิงหมอผมตายเลย เด็กแล้วเด็กแล้วเด็กแล้ว
หนึ่งโดนยิงพันห้าเองอ่ะ
ไม่โดน
เออเราไปเล่นเราไปเล่นเราไปเล่นหมัดบ้างดีไหม
เราสามคนใช่ไหมเล่นแต่หมัดปั๊บปั๊บปั๊บล็อกไม่อย่างเดียว
เออ
เออ
ล็อกอย่างเดียวเลยดีไหม
โคตรซ่าเลยพวกเรา
อันนี้ของกูบอสของกู
ยิงยิงยิง
นี้วะ
ไม่พอยาไส้ไม่พอยาไส้
โอ้โหท่านเจ้าคุณล่อกูแล้ว
อุ้ยอ๋ออันนี้สงสัยไม่แดงสินะยิงเท่านี้เนี่ย
เอาหมอกูไม่ตายว่ะ
เคเจ็ดเคเจ็ดรวมรวมรวมพี่
แทงหมอผมเหรอครับ ลวงไป
กูเห็นเป้าหมายแล้วบอส
มึงนี่ไวนักนะ
โอ้โหโทษทีพี่
เอาดูจะแก้
ยิงเด็กลาวอยู่
ที่หนึ่ง
ยิงเด็กลาวอยู่
เอาสิเราจะได้เอาสวนเอาเฮ้ยโดนโดนอะไรเนี่ยอุ้ย
ล่วงล่วงล่วง
บอสเฮงมันยิงมึงเปล่าวะเมื่อกี้อ่ะ
มันสิมึงมึงจะบ้าเหรอ
จบปั้นเลยไหม
ใจเย็นใจเย็นพี่
นาทีเดียว
ไม่น่าจะทันนะ
เด็กลาวเด็กลาว
เยอะแยะเลย
อุ้ย
เอา
โอ้ย
ได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมโดนอะไรเนี่ย
ในวงอ่ะพี่
อืมโอ้สองหมื่นหนึ่ง
ในวงอ่ะเขากดเต็มแล้วเขายืนวงยังไงก็แรงพี่
โดนเยอะกว่าผมนะผมโดนแค่หมื่นแปดนะ
ไม่น่านั่นมั้ง
แค่หมื่นผมเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมรู้ว่าผมล่วงอ่ะ
โอเค
โอเคสนุกได้เล่นโอ้ยโนโฮบอม
ตีบอสกันไหมหมอ
ไก่